บทขยายธรรม อริยมรรคมีองค์8ตอนที่1สัมมาทิฏฐิ ในอริยมรรคมีองค์8นั้น มีสัมมาสมาธิหรือตั้งจิตมั่นชอบ อันเป็นอริยะเป็นประธานแห่งมรรค ที่มีอุปนิสัยหรือมีเหตุปัจจัย มีปริขารหรือมีองค์ประกอบแวดล้อม คือ สัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้าปริขาร สัมมาสังกัปปะคือดำริชอบ สัมมาวาจาคือเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะคือกระทำชอบ สัมมาอาชีวะคือเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะคือพยายามชอบ สัมมาสติคือระลึกชอบ บรรดาองค์ทั้ง7นี้ประกอบเป็นสภาวะที่จิตมีอารมณ์เดียว เพื่อเกื้อหนุนให้สัมมาสมาธิเจริญยิ่งขึ้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องนี้ไว้ว่า สัมมาทิฏฐิอันหมายถึง ความเห็นชอบ ความเห็นตรงความเห็นที่ถูกต้อง เกี่ยวกับความรู้ในอริยสัจสี่ การกำหนดรู้ทุกข์ การละเหตุเกิดทุกข์ การทำให้แจ้งซึ่งความดับทุกข์ และการอบรมมรรคมีองค์8ให้เจริญ โดยสัมมาทิฏฐินี้ มีอยู่สองประเภทได้แก่ ประเภทที่หนึ่ง สัมมาทิฏฐิที่ยังมีอาสวะ หรือที่ยังมีกิเลสเจือจางแฝงซ่อนอยู่ภายในจิตใจ โดยเป็นส่วนแห่งบุญกุศล ให้ผลคืออุปธิ หรือให้ผลบุญทางฝ่ายกุศล ในรูปของความสุข ความงอกงาม ความรุ่งเรืองในชีวิต ถือเป็นความเจริญทางฝ่ายโลกียะ สัมมาทิฏฐิที่ยังมีอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลคืออุปธิ นั้นเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ คือความเห็นว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยันที่บูชาแล้วมีผล การเซ่นสรวงที่เซ่นสรวงแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วมี โลกนี้มี โลกหน้ามี มารดามีคุณ บิดามีคุณ สัตว์ที่เป็นโอปาติกะ มี สมณะพราหมณ์ผู้ประพฤติปฏิบัติชอบ ทำให้แจ้งโลกนี้และโลกหน้าด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งก็มีอยู่ในโลก ประเภทที่สอง สัมมาทิฏฐิอันเป็นอริยะ ที่ไม่มีอาสวะ เป็นโลกุตตระ เป็นองค์แห่งมรรคนั้นเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า คือปัญญา ปัญญินทรีย์ ปัญญาพละ ธรรมวิจยสัมโพชฌงค์ หมายถึงเป็นธรรมที่เกี่ยวเนื่องกัน ในกลุ่มโพธิปักขิยธรรม ธรรมที่เกื้อหนุนการตรัสรู้หรือบรรลุธรรม โดยปัญญาคือความรู้แจ้ง ปัญญินทรีย์คือความเป็นใหญ่ของปัญญาที่ควบคุมธรรมฝ่ายตรงข้าม ปัญญาพละคือกำลังของปัญญาที่มั่นคง และธรรมวิจยสัมโพชฌงค์ คือองค์แห่งการตรัสรู้ที่ว่าด้วยการพิจารณาธรรมอย่างละเอียดลึกซึ้ง เพื่อนำไปสู่การรู้แจ้งในธรรมนั้นๆ ถือเป็นความเจริญทางฝ่ายโลกุตตระ ดังนั้น ขอให้ท่านทั้งหลาย จงพิจารณาเจริญสัมมาทิฏฐิ องค์แห่งมรรคให้ถึงพร้อม เพียบพร้อมด้วยอริยมรรค เจริญอริยมรรคอยู่นี้ จงเป็นผู้มีความสุขสวัสดิ์ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในทางโลก คือให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีโภคทรัพย์หลั่งไหลมาทวีคูณ ครอบครัวอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข และจงมีความเจริญรุ่งเรืองในทางธรรม มีดวงตาเห็นธรรม มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อบรรลุถึงความสุขที่แท้จริง อันละเอียดประณีตยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพรสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย โดยทั่วหน้ากัน ตลอดกาลนานเทอญ